คนสุดท้ายจะเป็นใครนะครับ พบกับ วี หนึ่ง ครับ อีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอีกเชิญครับ ทราบว่าจริงๆแล้วน้องอีกเป็นคนชอบการแสดงมากมาตั้งแต่เด็กๆเคยแสดงอะไรไหมครับ
ก็เคยเล่นละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมิวสิคอล
อ๋อเคยเล่นละครเวทีที่มหาลัยหรือเปล่า
ก็ที่มหาลัยแล้วก็ที่ข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ สำหรับการเข้ามาประกวด เอ เอฟ นี่ทราบว่าเป็นครั้งที่สามแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณคุณแม่ ที่รับส่งโดยตลอดนะครับและ
ค่ะ
และในที่สุดวันนี้ฝันของน้องอีกก็เป็นจริงแล้วนะครับ
ค่ะ
ให้เวลา สามสิบวินาทีพูดถึงคุณแม่ตรงนี้นิดหนึ่งพูดกับคุณแม่
แม่เมื่อกี้หนูเห็นแม่แล้วหนูดีใจมากเลย แล้วก็หนูอยากกอดแม่มากเลยค่ะ เออหนูขอบคุณขอบคุณทุกๆอย่างที่แม่ให้หนูค่ะ
ครับพูดกับแม่แล้วมีกำลังใจแล้วพร้อมนะครับพร้อมครับ
พร้อมค่ะ
น้องอีกครับ วี หนึ่ง โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกกัญญทัศน์ชูวงศ์ค่ะ วี หนึ่ง นักล่าฝันของอีกก็คือกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ
จากกันไปซะตั้งนานจากกันไปซะตั้งไกลแต่ทำไมไม่ทักไม่ทายฉันเลยเจอหน้ากันแล้วเธองงยังกับคนไม่คุ้นเคยทำเป็นไม่เป็นชายเชื่อเลยคนเราจากกันไปตั้งเป็นปีแต่ความจำฉันยังดีต่อให้อีกร้อยปีก็ลืมไม่ลงแปลกที่เธอไม่ยอมจำกลับมาทำหน้างงๆคนอะไรช่างหลงลืมกันง่ายได้อย่างนี้ไม่นึกเลยเธอลืมหน้าคนอย่างฉัน เธอ คนสำคัญจนคนเธอลืมฉันจึงได้ไง ทำไมนะทำไมนะทำเป็นไม่ทักทำเป็นไม่ทัก ทำไมนะทำไมนะทำเป็นไม่ทักไม่สนใจ ทำไมนะทำไมนะคนเคยดีต่อกันจากกันไม่ทักใจ ทำเป็นไม่ทัก ทำเป็นไม่ทัก จากกันไปตั้งเป็นปีแต่ความจำฉันยังดีต่อให้อีกร้อยปีก็ลืมไม่ลงแปลกที่เธอไม่ยอมจำกลับมาทำหน้างงๆคนอะไรช่างหลงลืมกันง่ายได้อย่างนี้ไม่นึกเลยเธอลืมหน้าคนอย่างฉัน เธอคนสำคัญทั้งคนจะลืมฉันลืมฉันได้ไง ทำไมนะทำไมนะทำเป็นไม่ทักทำเป็นไม่ทัก ทำไมนะทำไมนะทำเป็นไม่ทักไม่สนใจ ทำไมนะทำไมนะทำเป็นไม่ทักทำเป็นไม่ทัก ทำไมนะทำไมนะคนก็ดีต่อกันเจอกันไม่ทักทาย ทำเป็นไม่ทักทำเป็นไม่ทัก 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 ทำเป็นไม่ทักทำเป็นไม่ทัก
วี หนึ่ง ครับน้องอิกนะครับเชิญคุณไก่ครับ
ครับสวัสดีครับน้องเอกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นโชว์ที่สนุกนะครับเป็นโชว์ที่เราทำได้ดีในการ control เวทีในการที่จะจอยกับคนดูนะครับแต่จุด แย่ที่สุดก็คือว่าเสียงวันนี้มันเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งเสียงเราจะเพี้ยนไปเพี้ยนมาเยอะเยอะกว่านะครับเยอะกว่าที่จะเราจะแบบเอออนุโลมว่ามันโอเคไปได้แต่ว่าโอเคความสนุกพี่ชอบนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งคือคีย์มันอาจจะสูงเกินไปหรือเปล่านะครับถ้าลดมาอาจจะสบายขึ้นนะครับแล้วก็รูปแบบเสื้อผ้าก็เป็นอุปสรรคอีกแล้วนะเท่าที่พี่ดูนะครับแล้วก็เเรามีความเป็นผู้หญิงสวยอยู่สูงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะตีโจทย์เพลงนี้เป็นเหมือนกับคริสติน่าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับให้เปลี่ยนจากร็อกเป็นเป็นเสียงเราก็จะได้ไม่ต้องเน้นหนักขนาดนี้ครับโชคดีครับอีกครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณเอกครับ
ครับก็ ความเห็นเหมือนพี่ไก่ทุกอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้คือ ชุดคงเข้าใจว่า ต้องเป็นธีมเดียวกันนะฮะก็เลยเป็นอุปสรรคค่อนข้างดูขัดหูขัดตาไปหมดทุกอย่างนะฮะก็เลยก็เลยต้องอนุโลมไปไว้ก่อนแล้วกันว่าอาทิตย์อาทิตย์สัปดาห์หน้าขอให้ทำให้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณติ๊กครับเชิญครับ
ครับ สำหรับผมนะฮะ คือ <coughs> ผมมองว่าน้องอิกเนี่ยในเรื่องความเป็นมืออาชีพเนี่ยมีเต็มร้อยแน่นอนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะ สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีเช่นความผิดพลาดทางด้านการร้องนี่ผมผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้นะยกตัวอย่างเช่นว่าเพลงนี้มันขึ้นขึ้นมาเป็นเสียงร้องมาก่อนเลยคือมันเข้าร้องมาก่อนดนตรีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันจะจับคีย์ลำบากมากแต่ว่าร้องไปได้สักสองประโยค โทษสองคำมันจะเพี้ยนเพี้ยนนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นมันจะกลับมาตรงซึ่งในผมนับถือในความสามารถของน้องยิกเลยนะฮะ
ขอบคุณมาก
ส่วนส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยมีความเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยอันนี้ อนุโลมได้สรุปแล้วว่าเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพอย่างแน่นอนเลยครับ
ขอบคุณครับ วี หนึ่ง ครับน้องอีกครับ